คณะกรรมการติดตามตรวจเยี่ยมประเมินโครงการประชารัฐสร้างสุข เขตการปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบสาม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประเมินโครงการวัดต้นแบบในจังหวัดจันทบุรี โรงเจบ้วนซิ่วหัวตลาดบางกระจะจังหวัดจันทบุรีจัดพิธีลอยกระทงเชิญดวงวิญญาณทั้ง สามสิบหก จำพวก มารับการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เจอิ้วได้ร่วมกันถือศีลกินเจ พบเจ้าของสวนผลไม้นอนเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นทุเรียน หลังปีนขึ้นไปแต่งดอกทุเรียน สาเหตุคาดว่าน่าจะพลัดตกต้นทุเรียนลงมาเสียชีวิต หรืออาจเกิดจากภาวะแทรกซ้อนจากโรคหัวใจ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่คนจันท์ทันข่าวค่ะ ในวันนี้นะคะ วันอังคารที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หลากหลายข่าวสารหลากหลายประเด็นนะคะ ติดตามรับชมกันในวันนี้ เราเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ทางคณะกรรมการติดตามได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประเมินโครงการประชารัฐสร้างสุข เขตการปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบสาม ได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประเมินโครงการวัดต้นแบบในจังหวัดจันทบุรีค่ะ ในวันนี้นะคะที่วัดดำรงธรรมราราม ตำบลวันยาว อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี โดยได้รับความเมตตาจากพระราชธรรมเมธี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ประธานคณะกรรมการ พร้อมด้วยพระวิบูลย์วชิรธรรม เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรี พระโสพลคณาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดญาณสังฆาราม เจ้าคณะจังหวัดชลบุรี และพระอุดมสิทธินายก รองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี วัดบางอ้อยช้าง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประเมินโครงการต้นแบบในจังหวัดจันทบุรีนะคะ โดยในครั้งนี้ได้มีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องถิ่น อุบาสก อุบาสิการ่วมให้การต้อนรับ ในการเดินทางมาของคณะกรรมการติดตามตรวจเยี่ยมประเมินโครงการประชารัฐสร้างสุข เขตการปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบสาม โดยในครั้งนี้พระราชธรรมเมธี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ประธานคณะกรรมการการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะคะ ได้กล่าวถึงโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขว่าเป็นหนึ่งในโครงการของแผนปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา โดยทางฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบในการดำเนินโครงการเพื่อพัฒนาวัดให้เป็นต้นแบบนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา รวมไปถึงในโครงการนี้ยังมีเป้าหมายที่สำคัญ คือการส่งเสริมให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมและองค์ความรู้ และก็นำไปสู่การปฏิรูปในเรื่องของการปรับปรุงในส่วนของการจัดการสิ่งแวดล้อม การรักษาความสะอาดภายในวัดให้ถูกต้องตามสุขลักษณะ และการพัฒนาการเรียนรู้ทางสังคมวิถีพุทธ รวมไปถึงในครั้งนี้มีจิตอาสาในการพัฒนาสังคม โดยจังหวัดจันทบุรีค่ะ มีวัดต้นแบบนะคะ ในโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สอง แห่งด้วยกันคือวัดดำรงธรรมาราม ตำบลวันยาว อำเภอขลุง และวัดคมบาง ตำบลคมบาง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี โดยวัดต้นแบบในโครงการนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่จะได้ร่วมกันในการพัฒนาความร่วมมือของบวร ที่จะร่วมมือกันระหว่างชุมชนและหน่วยงานราชการ บูรณาการความร่วมมือในการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โดยได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการและประกาศนโยบายเข้าร่วมของโครงการ พร้อมทั้งนี้ได้ดำเนินการตามแผนแนวทาง สาม ห้า เจ็ด เก้า กล่าวคือ สาม พันธกิจ ห้า เครื่องมือ เจ็ด ขั้นตอน และ เก้า แนวทางปฏิบัติค่ะ ส่งผลทำให้วัดเป็นศูนย์กลางในการสร้างคุณธรรมแก่ชุมชนในด้านต่างๆ รวมไปถึงการสร้างความสามัคคีและความสงบอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะทางด้านคณะสงฆ์ภาค สิบสาม ค่ะ ก็ได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนะคะ ในโครงการวัดต้นแบบในจังหวัดจันทบุรี ณ วัดคมบาง ตำบลคมบาง อำเภอเมืองจันทบุรีค่ะ ในช่วงบ่ายนะคะของวันนี้ค่ะที่วัดคมบางนะคะตำบลคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็ได้เป็นประธานพร้อมด้วยนายกิติพงศ์กิติคุณนายอำเภอเมืองจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะรวมไปถึงผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะอุบาสกอุบาสิการ่วมให้การต้อนรับนะคะโดยทางคณะกรรมการติดตามตรวจเยี่ยมประเมินโครงการประชารัฐสร้างสุขเขตการปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบสาม โดยมีพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานคณะกรรมการนำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประเมินโครงการวัดต้นแบบในจังหวัดจันทบุรีนะคะที่วัดคมบางตำบลคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีซึ่งก็เป็นวัดต้นแบบในโครงการประชารัฐสร้างสุขนะคะโดยในครั้งนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งวัดที่จะ มีการดำเนินงานร่วมกันระหว่างชุมชนหน่วยงานราชการบูรณาการความร่วมมือในการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขค่ะโดยก็จะส่งผลทำให้วัดเป็นศูนย์กลางในการสร้างคุณประโยชน์แก่คนในชุมชนในด้านต่างๆสร้างความรักความสามัคคีและความสงบสุขอย่างยั่งยืนค่ะ ไปดูกันต่อที่ทางสโมสรไลออนจันทบุรีและสโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันทร์นะคะได้จัดกิจกรรมวันไลออนบริการสากลค่ะโดยในครั้งนี้ได้มอบชุดนะคะสำหรับชุดนอนเด็กเล็กให้กับเด็กแรกเกิดนะคะที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าค่ะ วันนี้นะคะที่ตึกประชาธิปกนะคะห้องประชุมลีลาวดีโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนายกชินวัตรรัตนวณิชนายกสโมสรไลออนจันทบุรีและนายกฉลวยปรีดาสุทธิจิตนายกสโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันทร์ค่ะก็ได้นำสมาชิกทั้งสองสโมสรนะคะดำเนินการจัดกิจกรรมไลออนบริการสากลมอบชุดเด็กแรกเกิดให้กับเด็กนะคะณตึกทางด้านตึกสูตินารีเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีค่ะโดยมีแพทย์หญิงจันยาธรรมรงวุฒิกุลรองผู้อำนวยการด้านผลิตบุคลากรทางการแพทย์และปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์แพทย์ศึกษาชั้นคลินิกพร้อมด้วยทางด้านคณะเจ้าหน้าที่พยาบาลโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีได้ให้การต้อนรับค่ะสำหรับในส่วนของวันไลออนสากลบริการซึ่งก็ตรงกับวันที่ แปด ตุลาคมนะคะเป็นวันกำเนิดของสมาคมสโมสรไลออนนะคะซึ่งต่อมาเนี่ยก็เรียกว่าไลออนสากลบริการก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญในส่วนของวันไลออนสากลบริการซึ่งสมาชิกทั่วโลกก็จะมีการทำกิจกรรมบริการในด้านต่างๆค่ะให้กับทางด้านประชาชนนะคะตามความต้องการของชุมชนนั้นๆเพื่อเป็นการช่วยเหลือและก็บรรเทาให้มีชีวิตที่ดีขึ้นสร้างรอยยิ้มความหวังให้กับผู้ต้องการความช่วยเหลือและผู้ด้อยโอกาสดังนั้นค่ะในวันนี้ทางสโมสรนะคะทุกสโมสรจึงได้ร่วมกันในการจัดกิจกรรมวันไลออนสากลบริการเพื่อเป็นการบริการประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของตนเองค่ะ ไปกันต่อที่ทางโรงเจบ้วนซิ่วนะคะหัวตลาดบางกระจะจันทบุรีค่ะก็ได้มีการจัดพิธีลอยกระทงเชิญดวงวิญญาณทั้ง สามสิบหก จำพวกนะคะมารับนะคะในส่วนของส่วนบุญส่วนกุศลที่เหล่าเจอิ้วได้ร่วมกันถือศีลกินเจค่ะ
เมื่อค่ำวานนี้ที่โรงเจบ้วนซิ่วหัวตลาดบางกระจะจันทบุรี เป็นโรงเจที่มีอายุเก่าแก่ยาวนาน มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมถือศีลกินเจมายาวนานถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปี ได้จัดให้มีพิธีลอยกระทงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล และเชิญดวงวิญญาณไปรับส่วนกุศล ในงานเทศกาลถือศีลกินเจ ของโรงเจบ้วนซิ่วตำบลบางกระจะ โดยมีขบวนที่สวยงามคงความอนุรักษ์แบบโบราณ มีเกี้ยวที่เชิญดวงวิญญาณที่ชาวบ้านช่วยกันตกแต่งด้วยดอกไม้ ทิวธงมงคล เหล่าโก้ เครื่องประกอบดนตรี ประกอบขบวนแห่ ลูกตุ้มไฟที่เป็นผลส้มปักด้วยธูปจำนวนมาก เพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ เพื่อเป็นการเชิญดวงวิญญาณในทุกที่ บอกกล่าวเพื่อมารับส่วนบุญส่วนกุศล โดยเจอิ้วผู้ที่ถือศีลกินเจ จะจุดธูปเดินตามขบวนไปสู่ศาลเจ้าแม่เทียนโหเซียบอ หรือศาลเจ้าแม่ปากคลองบางกระจะ บริเวณหน้าศาลเจ้า เพื่อประกอบพิธีบริเวณริมน้ำ จากนั้นบริเวณหน้าประรำพิธี ทางประธานและคณะกรรมการรวมถึงเจอิ้วจะพนมมือตั้งจิตอย่างมีสมาธิ พร้อมการกล่าวของคณะกรรมการ และการกล่าวรายนามผู้ถือศีลกินเจ และผู้ทำบุญกับโรงเจบ้วนซิ่ว และทำพิธีส่งรายชื่อ พร้อมม้านำสาร และจุดประทัด จากนั้นประชาชนต่างนำกระทงที่ประดิษฐ์ด้วยใบพลับพลึง วัสดุจากวัสดุธรรมชาติ ดอกไม้ ธูปเทียน เพื่อเป็นการสื่อแสดงถึงการเชิญดวงวิญญาณทั้ง สามสิบหก จำพวก มารับส่วนกุศลที่โรงเจบ้วนซิ่วจะทำการอุทิศส่งไป ถือเป็นอีกพิธีในเทศกาลถือศีลกินเจ เป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามเหล่านี้ เกิดจากการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ โดยการนำของนายสมทรัพย์แผ่นผา ประธานโรงเจบ้วนซิ่ว นายชัยวัฒน์แผ่นผา นายประดิษฐ์ละออผิว นายแสวงจรูนวงศ์ รองประธาน รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ ในการร่วมขบวน แห่ และลอยกระทงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้ร่วมใจถือศีลกินเจมาตลอดช่วงเทศกาล ณ โรงเจบ้วนซิ่ว หัวตลาดบางกระจะแห่งนี้อีกด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในคนจันท์ทันข่าวค่ะ
ซีทีวี Chanthaburi ขอร่วมสนับสนุนเทศกาลถือศีลกินเจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับบ้วนเฮงเจตัววัดเขตนาบุญญาราม Chanthaburi เมงหงีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถาน Chanthaburi และโรงเจทั่วทั้งจังหวัด Chanthaburi ขอเชิญทุกท่านร่วมงานมหากุศล เทศกาลถือศีลกินเจ จังหวัด Chanthaburi ในวันที่ สอง ตุลาคม ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมถือศีลบริโภคอาหารเจ ณ บ้วนเฮงเจตัววัดเขตนาบุญญาราม และเม่งหงีเจตัว สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถาน Chanthaburi พร้อมกันกับโรงเจทั่วทั้งจังหวัด Chanthaburi ร่วมเคารพสักการะเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ในเทศกาลถือศีลกินเจ ร่วมรักษาศีลทำสมาธิ เวียนเทียนเวียนดอกบัว บริโภคอาหารเจ พร้อมการทำบุญอุทิศส่วนกุศลและบริจาคทาน ในวันที่ สอง ตุลาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอเชิญทุกท่านร่วมงานเทศกาลถือศีลกินเจเมืองจันทร์เพื่อความเป็นบุญกุศล และความเป็นสิริมงคลแด่ท่านและครอบครัวค่ะ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพพระมหาทวีศักดิ์ โชติสโก ดร หรือท่านหนู อายุ ห้าสิบเจ็ด พรรษา สามสิบหก ตั้งศพณศาลาคู่เมนวัดท่าหัวแหวน ตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัด Chanthaburi ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง เก้า ตุลาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สวดพระอภิธรรมทุกคืน วันที่ สิบ ตุลาคม เวลา สิบสามนาฬิกา พิธีสวดมาติกา พิจารณาผ้าบังสุกุล และประชุมเพลิง พี่น้องหลานร่วมกันเป็นเจ้าภาพ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพคุณพ่อจันยาธรรมเจริญ หรือยา อายุ แปดสิบ ปี วันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา สวดพระอภิธรรมทุกคืน วัดใหม่เมืองจันทร์ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัด Chanthaburi วันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม เวลา สิบสามนาฬิกา พิธีมาติกาบังสุกุล พิธีฌาปนกิจ ณ เมรุวัดใหม่เมืองจันทร์ บุตร ธิดา หลาน และญาติ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
กลับมาติดตามกันต่อในคนจันท์ทันข่าวนะคะ มาดูกับอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ ซึ่งพบเจ้าของสวนผลไม้ได้นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณใต้ต้นทุเรียนนะคะ หลังปีนขึ้นไปแต่งดอกทุเรียน สาเหตุนะคะ คาดว่ามาจากการพลัดตกต้นทุเรียน หรืออาจจะเกิดจากภาวะแทรกซ้อนจากโรคหัวใจค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะคะ เกิดขึ้นในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองจันทบุรีก็พร้อมด้วยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้า และกำลังอาสากู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจังหวัดจันทบุรี ก็ได้รับแจ้งว่ามีคนตกจากที่สูงได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็ไม่มีสตินะคะโดยทีมแพทย์ฉุกเฉินค่ะ ก็เดินทางไปให้การช่วยเหลือ ก็พบว่าเมื่อไปถึงนะคะพบผู้ที่พลัดตกลงมาไม่มีสัญญาณชีพแล้ว ได้มีการปั๊มหัวใจและก็ใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า แต่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไม่ตอบสนองค่ะ สุดท้ายก็เสียชีวิต โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านโป่งแรดหมู่ที่หนึ่ง ตำบลพระพลา อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี อยู่ในบริเวณสวนผลไม้นะคะ ซึ่งก็เป็นสวนทุเรียน พบร่างผู้เสียชีวิตค่ะ เป็นชายหนึ่งราย โดยต่อมาเนี่ยทราบชื่อคือนายไพโรจน์เวชกรรมอายุ แปดสิบห้าปีเป็นเจ้าของสวนผลไม้ที่เกิดเหตุ นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณใต้ต้นทุเรียนที่มีบันไดอลูมิเนียมสูงประมาณ เจ็ด เมตรพาดติดอยู่กับต้น แล้วก็มีเชือกไนล่อนนะคะ มัดผูกไว้อยู่ โดยที่บริเวณบนยอดทุเรียนเนี่ยยังพบไม้ตะขอสำหรับการแต่งดอกพาดเอาไว้กับกิ่งด้วย แล้วก็พบว่ามีรองเท้าแตะสีดำอยู่ในที่เกิดเหตุ ตลอดจนมีเศษกิ่งไม้ผุจำนวน สาม ท่อนตกอยู่ใกล้กับศีรษะบริเวณผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ ซึ่งจากการชันสูตรนะคะของแพทย์เวรเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียชีวิตนะคะ ตามร่างกายภายนอกไม่พบบาดแผล แต่กระดูกชายโครงใต้ราวนมหักสองข้าง จากการตรวจสอบของทางด้านร้อยเวรเจ้าของคดีนะคะ ทางแพทย์ ทางญาติเองนะคะ ซึ่งเป็นลูกเขยผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ ก็ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าหลังเลิกงานได้กลับมาที่บ้านก็ไม่พบกับพ่อตา จึงได้เดินเข้ามาดูยังบริเวณสวน ก็พบว่านอนอยู่ใต้ต้นทุเรียน ซึ่งพยายามเรียกนะคะ แต่ว่าไม่ตอบสนอง แล้วก็ตรวจพบในขณะนั้นเนี่ยที่เทพจรเองนะคะ เต้นอ่อน จึงได้มีการโทรแจ้ง หนึ่งหนึ่งหกเก้า แล้วก็มีการปั๊มหัวใจระหว่างรอด้วยโดยทั้งนี้นะคะ ลูกสาวผู้เสียชีวิตเองก็มีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าพ่อของตนเองเนี่ยป่วยเป็นโรคหัวใจ โดยต้องใส่เครื่องช่วยกระตุ้นหัวใจไว้ตลอดค่ะ แต่ก็ยังแข็งแรงนะคะ มักจะออกมาทำงานภายในสวนอยู่เสมอ ซึ่งลูกๆเองก็พยายามที่จะห้ามค่ะ ส่วนในครั้งนี้เนี่ยน่าจะแอบยกบันไดอลูมิเนียมออกมาปีนต้นทุเรียน เพื่อที่จะหวังว่าปีนขึ้นไปแต่งดอกทุเรียนพันกระดุมที่กำลังบาน แต่ยังไม่แน่ชัดนะคะ ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าพ่อเนี่ยจะพลัดตกต้นทุเรียนลงมาเสียชีวิต หรืออาจจะเสียชีวิตเพราะโรคแทรกซ้อนของโรคหัวใจนะคะ แต่ทั้งนี้ค่ะทางญาติเนี่ยไม่ติดใจการเสียชีวิตนะคะ จึงได้มีการขอรับร่างผู้เสียชีวิตนะคะ กลับมาทำพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ
ถ้าตกมาเป็นสิบเมตร ไม่ควรควรที่จะมีแผลที่เยอะกว่านี้ ซึ่งตอนนี้แผลแกน้อยมากเลย ก็เลยหมอเนี่ยไม่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นในเรื่องของตกลงมา แล้วมีอวัยวะภายในหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะครับ ซึ่งอย่างเนี้ย ถ้าเอาให้ดีที่สุดหมอใช้คำนี้ก่อนนะ เอาดีที่สุดก็คือส่งแกไปผ่าชันสูตรแบบละเอียด จะได้รู้ว่าตกลงแกเสียชีวิตจากอะไร แต่ทางนี้ทางนั้นด้วยแกอายุเยอะแล้วมีโรคประจำตัวด้วยหมอเลยขอคุยกับทางญาติก่อน ว่าอย่างเงี้ยทางญาติมีติดใจหรือสงสัยเหตุตายอะไรไหม
ค่ะ ทั้งนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ
ภาพสะท้อนชีวิตจริงที่สังคมยังไม่เคยเห็น เราเหมือนแสงไฟส่องนำทางให้เข้าถึง ให้เห็นในสิ่งที่ขาด ให้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยได้รับ ภาพสะท้อนของชีวิตจริง เมื่อคุณมองชีวิตในแบบที่เรามอง พบกับรายการมองชีวิต ทุกวันอังคารในคนจันท์ทันข่าว และสื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม โดย ซีทีวี Chanthaburi หากท่านอยากร่วมเป็นไฟส่องทาง มองชีวิตที่ยังขาดเพื่อให้ทุกชีวิตได้รับการเยียวยาและบรรเทา ติดต่อเรา ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า หรือส่งข้อความได้ทางแฟนเพจ ซีทีวี Chanthaburi
ข่าวประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ โดยทางศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัด Chanthaburi นะคะ ได้ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัด Chanthaburi ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับการออกหน่วยรับบริจาคเคลื่อนที่ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยในวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จะมีการออกหน่วยบริการรับบริจาคโลหิตนะคะ ที่บริเวณห้องประชุมจันทบูรณ์ชั้น เก้า อาคาร บี ตึกใหม่ โรงพยาบาลกรุงเทพ Chanthaburi นะคะและในช่วงของตลอดเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะมีกิจกรรมนะคะ ในส่วนของกิจกรรม สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางห้องรับบริจาคโลหิตชั้น หนึ่ง อาคารประชาธิปกศักดิเดช จะมีการรับบริจาคโลหิตตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยจะปิดรับการลงทะเบียนในเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะและรับบริจาคโลหิตนะคะ ซึ่งก็สามารถไปบริจาคได้ที่ห้องรับบริจาคโลหิตที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล Chanthaburi นะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะคะ โดยจะปิดรับลงทะเบียนในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่จะเดินทางไปร่วมบริจาคโลหิตนะคะ จะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชน ใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะคะ หรือว่าสมุดหรือว่าบัตรประจำตัวผู้บริจาคโลหิตติดมาด้วยนะคะ ทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หก ค่ะ หรือจะติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัด Chanthaburi ค่ะ และทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด Chanthaburi นะคะ มีความประสงค์นะคะ รับสมัครบุคลากรนะคะ เพื่อที่จะคัดสรรเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไปในตำแหน่งต่างๆนะคะ จำนวน สิบเจ็ด ตำแหน่ง สามสิบ อัตราด้วยกันค่ะ เปิดรับนะคะ ในส่วนของการรับสมัครตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันและเวลาราชการนะคะโดยผู้ที่สนใจนะคะ สามารถขอรับใบสมัครหรือยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเองที่กลุ่มงานบริการทรัพยากรบุคคลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด Chanthaburi ค่ะ ติดต่อสอบถามได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง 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 หก หก นะคะ ต่อนะคะ สอง หนึ่ง หนึ่ง หรือ สอง หนึ่ง สอง ที่สำนักงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด Chanthaburi ค่ะ และในช่วงนี้นะคะจะมีปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะในคลื่นรังสีสุริยะนะคะ โดยจะมีเหตุการณ์เริ่มในช่วงของประมาณเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีของทุกๆวัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงในช่วงประมาณวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเหตุการณ์ปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้ก็จะมีผลกระทบค่ะ ต่อการรับสัญญาณของดาวเทียมไทยคม ซึ่งก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ แล้วก็จะส่งผลกระทบกับเครื่องรับสัญญาณ โดยอาจจะทำให้ภาพค้าง ภาพกระตุก หรือว่าไม่มีสัญญาณภาพในช่วงบางขณะได้นะคะ ก็ในครั้งนี้จะมีผลกระทบในประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ภาพก็จะกลับมาเป็นปกติค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ โดยจันทบุรีปิยะค่ะ ศูนย์รถจักรยานยนต์ Honda ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรีนะคะ มีบริการถึง สิบหก สาขา ครอบคลุมทุกอำเภอ แล้วก็เป็นศูนย์บริการมาตรฐานอยู่คู่กับคนจันทร์มาเกือบ สามสิบ ปีค่ะ เราดูแลรถคุณด้วยช่างชำนาญการ แล้วก็ผ่านการฝึกอบรมจาก เอ พี Honda ให้คุณได้ผ่อนรถที่ถูกที่สุดในจังหวัดจันทบุรี เพราะเราเป็นดีลเลอร์จำหน่ายโดยตรงนะคะติดต่อสอบถามได้เลยที่ ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ ค่ะ และสำหรับชอ ที เอ็ม Leasing นะคะ Leasing ดั้งเดิมของคนจันทร์รับจำนำทะเบียนรถ และก็โฉนดที่ดิน สนใจติดต่อเราได้ในทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโทรไลน์หรือว่าจะติดต่อไปทางเพจนะคะ ปัจจุบันมีบริการถึงบ้านค่ะ กู้เงินที่ชอ ที เอ็ม ง่ายกว่าของเงินเมียนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า เก้า สาม ศูนย์ ค่ะและในส่วนของในช่วงนี้นะคะ เทศกาลเจปีนี้ค่ะ ครบทุกมื้อที่มณีจันทร์นะคะ กับเมนูเจสุดพิเศษ จากวัตถุดิบโปรตีนสูงจากธรรมชาติ คุณประโยชน์เน้นๆนะคะ คัดสรรวัตถุดิบเกรดพรีเมียม แล้วก็มีให้เลือกคัดสรรได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ลาบหมูทอดเจนะคะ หรือว่าจะเป็นเต้าหู้หมูสับผัดกะเพราเจ พร้อมกันนี้ยังมีโปรโมชั่นทานที่ร้านอิ่มบุญอิ่มใจกับเซตอาหารเจนะคะ จุใจในเซตนี้ทั้งครอบครัว ห้า รายการเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมฟรีน้ำสมุนไพรเติมแบบไม่อั้นสำหรับ สอง ท่านค่ะ หรือว่าจะสั่งทานที่บ้านก็มีโปรโมชั่นสำหรับเซต Delivery นะคะ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ในราคาเพียง สองร้อยห้าสิบห้า บาท แล้วยังแถมฟรีน้ำสมุนไพร สอง ขวดด้วยค่ะตอนนี้ค่ะเรามีบริการนะคะ สั่งทางช่องทางของ Grab Food Panda และ ไลน์ แมน ได้แล้วนะคะ บริการส่งตรงถึงบ้านคุณค่ะ พิเศษเลยสำหรับช่วงนี้นะคะ สำหรับแฟนๆของช่อง ซี ที วี เพียงแจ้งนะคะว่าเห็นข้อมูลนี้นะคะ มาจากทาง ซี ที วี นะคะ ดูมาจาก ซี ที วี เมื่อมาทานมาทานที่ร้านเนี่ยนะคะ ก็รับฟรีไปเลยนะคะ สำหรับซาลาเปาไส้ถั่วเหลืองหนึ่งเข่งนะคะ บริการนี้นะคะสำหรับมณีจันทร์เราเปิดบริการในทุกวันนะคะ ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทค่ะ สอบถามข้อมูลนะคะ ติดต่อสำรองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ สาม เก้า สาม เจ็ด สาม หก หก ค่ะและสำหรับในตอนนี้นะคะใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะแวะมาได้ที่โชว์รูมบริษัทเคเบิล ซีทีวี คอร์ปอเรชั่น จำกัดค่ะเราจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้นะคะเป็นรถที่มียอดขายที่สูงเป็นอันดับหนึ่งในประเทศพร้อมกันนี้ยังได้รับการสนับสนุนค่าออกรถนะคะคันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทจากรัฐบาลด้วยนะคะและเมื่อออกรถด้วยเงินสดนะคะลดไปเลย สองพัน บาทนะคะยังมีฟรีการจดทะเบียนพรบและของแถมสินค้าให้ฟรีอีกหลากหลายรายการเลยค่ะจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศออกง่ายอนุมัติไวเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะผู้ที่สนใจตอนนี้ทดลองขับขี่ได้เลยนะคะที่โชว์รูมของบริษัทเคเบิล ซีทีวี คอร์ปอเรชั่น จำกัดบริษัทเราอยู่ติดกับโรงเรียนตังเองค่ะตรงข้ามกับสว่างกตัญญูธรรมสถานนะคะเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง นะคะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ค่ะ และสำหรับในวันนี้ค่ะหมดเวลาของคนจันท์ทันข่าวแล้วนะคะติดตามรับชมกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ